นี่แหละครับฝนตก ฝนตกก็ไหลทางครับจอดแอบแล้วก็ ไหลลง โอ้ ปาด เอียงเลย โอ้ เสียงแหบแล้ว ใครครับเซฟอร์ดบอก
ไม่รู้เหมือนกันเสียพอแล้วเจ้าของรถหรือมั้ง
เซฟอร์ดมั้งนี่
เปิดประตูดูดิอยู่นี่แหละเปิดประตูดูดิใคร
เรียบร้อยครับ นี่แหละครับฝนตก ฝนตกก็ไหลทางครับจอดแอบแล้วก็ ไหลลง โอ้เสียงแหบแล้ว โอ้โห พอดีเลยงานจบครับ งานจบก็ กำลังจะกลับกัน <laughs> กำลังจะกลับกันก็
ถ้า
ไหลลงทางซะละ
ถ้าถ้าเองเองเอ้งดันมาถ้ามันขึ้นมาล้อหลังมันก็ตกฝั่งนู้นไปเลยเลย
โอ นี่รถหลอกกนกวัน
นั่นเลย
เดี๋ยวรอรอสู้ก่อนเด้อรอสู้ก่อน
ไม่ลากลากถอยอย่างเดียวเลยไม่ต้อง
ได้ไหม ลากถอยลากถอยอย่าลากหน้าลากถอยลากถอยลากถอย
ลากถอยอย่างเดียว
ลากหน้าปุ๊บไปนู่นเลยเหรอ ลากถอยเลย
อะไร
เนี่ยเอารถไถลากลากถอย
อะไร นี่ เหตุการณ์นี้เจ้าของรถมัวแต่ไปเต้นหน้าเวทีรถ
โอ้ยเจ้าของรถ
ไหลครับ
เจ้าของรถกำลังมันมาพอดี <laughs>
รถไหลตกถนนครับโอ้โห
มันลื่นด้วยพี่
อะ
ลื่น ลื่นมากเลยเนี่ย
ยังไงทีนี้
ไม่ไม่ต้องลาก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 ไปเลย
ลากอย่างเดียว
ลากอย่างเดียวเลย
ดึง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 ฝั่งนี้เด้ออย่าอย่าอย่าไปดึงฝั่งนู้น
เลือดดิ ลาก ไปเลยเลย
อย่าอย่ากระชากเด้ออย่ากระชาก
ตามรอบไปเลยอ่ะ
กระชากไม่ได้เลยถ้ากระชากไปนู่นเลย
ใช่ใช่ชะงักชะงักลมเลย
อย่าอย่าอย่ากระชากเด้อ ถ้าดึงหน้าไม่ได้เราต้องดึงหลัง
ให้เจ้าของรถ
นี่เจ้าของรถนี่ นี่
ที่จม
จากเวียนี่
ให้ดันไปทำไมกันหน้าไม่ต้องดึงถอยหลัง อย่าไม่ต้องสางนะให้ไปตามเราไปเลยเลยเดี๋ยวมันลื่นลื่นเลยนะ
อย่าเร่งเด้ออย่าเร่งเด้อ
ไม่ต้องเร่งเลย
อย่าเร่งเด้อ
นั่นเลยให้ให้รถไถลากอย่างเดียว
อันตรายกัน และ อันตรายกันชน
เออเอาแต่รถเลย เดี๋ยวก่อนเด้อห้ามชะงักเลย โลโลโลเทียนเลยรถเรานั่นเลย
โอเคเรียบร้อย
ให้ให้รถดำนั่นออกก่อนไป มันน่าจะไปขึ้นแถวนั้นเลยนั่นเลย
ไอ้รถดำบอกบอกรถดำนั่นออกด้วยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใจเย็นใจเย็น เอาไม่ขึ้นฝั่งนี้อ่ะ ไม่ขึ้นฝั่งนี้อ่ะ
อะไรนะ
ขึ้นฝั่งนี้อ่ะ
หักหักร้อยตรงก่อนหักร้อยตรงก่อน
โอ้ต้นหลอกกนกวันเรียบร้อยครับ
หักร้อยตรงก่อน
แต่ก็ไม่มีปัญหาครับมีรถลากเยอะอยู่
อ่ะใส่เกียร์ถอยเลย
ใส่เกียร์ถอยอย่าเร่งเด้ออย่าเร่งเด้อ
ตามรอบเลย
หักล้อให้ตรงก่อน
เลยเอาเลยเลย
อ่านั่นแหละ
เร็ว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 
หักขวาไปหน่อยหักขวาไปหน่อย
เลยเลย เลย
เอา
เร็ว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 
โอ้เดี๋ยวชบชบชบเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่ให้พี่มัดใหม่
เอาสองชั้นเดี๋ยวนะ เอาเอาออกก่อนพี่
ทำต้องมัดสองทบอ่ะ
ให้มันสองชั้นมันจะได้ดึง
รถไถคันเดียวไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นเอาตามแผนนะ
ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอกจมขนาดนี้ เห็นยกผมวิ่งมาไป
ยีไม่ได้
ผมวิ่งเจอจำได้
เดี๋ยวพูดไปไม่ขึ้นหรอก
วิ่งอะไรกันนะ
ทีแรกว่าจะเอามานั่นแหละ
คันนี้
วิ่งอะไรกันนะ
วิ่งหินลงแผน
อ๋อ
วิ่ง
เพราะมันสไลด์ด้วย
อันแทบ
ดินมันลื่นอ่ะ
พี่ครับพี่ครับเทเลอร์
ขับเรื่อยเดี๋ยว
สมมตินะสมมตินะเธอดึงหน้าปุ๊บรอรอนี่หักหักมาปุ๊บมันจะเออมันถลายถลายถลายตามนี่เลย
มานี่ลงมานี่ลงลงนี่เลยนี่
นอกจากจะดึงหลัง ถึงจะได้
ไม่
ตามประสบการณ์นะ
ไปอีกเข้ามาอีกเอามาใกล้
ฝนก็ตกโอ้เปียกหมดแล้ว
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ชบชบ พอ
เตะนะอ่าอ่าอ่าครับเคลื่อนสี่ล้อนะ
ยี่ขับสอง
ขับสอง
เอาลองดูลองดูเอาเอาเอา
เลย เลยเลย
เหยียบตามนะอย่าเหยียบแรงเนอะ
เลย เลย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 เออไปเลยไปเลยเอ๊ะมึงไปเลย ไป
เอาเร่งเลยเร่งเร่ง
โอ้โห
ไม่ได้ครับ
เห็นไหมจะดึง
ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ว่ามันขาดก่อน
อีกนิดเดียว
โซ่หลวงพ่อหรอมั้ง
ไม่มีโซ่บ่
โซ่หลวงพ่อที่เราดึงรถ
โซ่มันขาดหมดแล้ว
ขาดมาแล้ว
ขาดหลายตอนเลยอ่ะ
ขยับไปอยู่ประมาณ
โอ้ฝนก็ตกแรง ทำไงเนี่ย ต่อไหมต่อไหม
รถไถก็จ้ารถไถก็
เอาเฮ้ยใส่เกียร์ถอยเลย
เอาเกถอยไป
ถอยเลยถอย เลยเลย
อย่ากระชากเด้อรถไถน่ะ
เลยเลย
เออไปเลย
เลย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 
ยาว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 ไม่ได้ต้องเป็นโซ่นะนี่ เอาสลิงสลิงหาสลิงจากไหนนี่
ไม่ไม่ได้ต้องลากไปหน้าลากไปหน้าตุ่ม ลากไปหน้าก็รถมันลงนาไปแล้ว
เมียนสลิงอะสลิง
นั่นแหละถ้าได้
สลิงไม่มี
โอ้เรียบร้อยเลย
ถ้าได้ ถ้าได้สลิง
วิลวิลไอ้วิลไอ้
ต้องหาสลิงเลยถึงจะอยู่น่ะ
วิลวิลวิลเนี้ย
เดี๋ยวเอา เอาสั้นๆเอา
อ๋อ
เอา
มุนสเตย์มุนสเตย์เป็นเกลียวอ่ะ
เอาใกล้ๆเลยเอาแบบชิดๆเลย
มุนมุนสเตย์
เอาลองดูลองดู
ไอ้นก มือขวา
เลย เลยเลยเอาเลยเลยเอารถลงนี้เลยเด้อไม่ต้องทำหรอก เลยเลย
ตีแล้ว
โอ้ไม่ได้หรอก พี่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 เอาสิบล้อมาเลยพี่ไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่ได้หรอกเอาสิบล้อมาเลย ไม่ได้แล้วสไลด์แล้วนะสไลด์ลงแล้วเดี๋ยวรถไถมันลงตามนั่นน่ะ ไม่ได้หรอกไปเอาสิบล้อพี่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
เออแล้วไปลองลงหน่อยนะ แล้วเลยระวังเลย เดินเดินหน้านิดนึง
พอพอ
ดูเลยดู
โอเคยกดำอ่ะ
เอ๊ะทำไมรู้
ไม่ได้เลยแบบนี้นี่ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ต้องเอาสิบล้อมาล่างมันได้อยู่
เดี๋ยวให้สนา
สิบล้ออ่ะต้องสิบ
เอ๊ะโจลตราโจล
นี่เข้าโคลนเอาหมู่บ้านฝั่งนี้พี่
โจลโจลเรื่องเมสลิง
ไม่ได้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  เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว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 
มันเสียงมันจะล้ม
ไม่ได้
มันจะล้ม
พี่ไม่ได้ต้องเอาโซ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้องเอาโซ่ลากแล้วมันได้มันลงเรื่อยๆเลยนี่
เอามันมันเดี๋ยวมันเสียมันล้มเดี๋ยวเอาสิบล้อมาลากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอารถพ่วงที่หนึ่งดีกว่า
นั่นแหละเอา
เออรถพ่วงมารถพ่วงมา มันไม่ได้นะมันลงเรื่อยๆเลยนี่เดี๋ยวรอรอรถพ่วงก่อน มันลงเรื่อยๆเลยนี่มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยยาวเลยถอยยาวเลย
สั้นเกินต้องต้องพกเดียว
โอ้ยฝนก็ตกเนาะ ยิ่งเป็นอุปสรรคเลย
ไอบินดีเด้อ
ฮะ
ไอบิน
อย่ามาอย่ามา
ไอ้ที่ที่เบาๆเลย ดีเบาๆ ให้แรงเฉื่อยของของรถ ให้ออกช้าขึ้น
ถ้าลากอย่างนี้ยังไงก็ขึ้นนี่เพราะมันเวียงขวาอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยว อีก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 มาเล่นมาเล่นมาเล่น อ๋อ
เดี๋ยว
เอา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  ไอ้เจมส์เจมส์เจมส์
เอา เอาเลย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 
ได้ได้ได้ไปเลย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 
เอาโยกเอาโยก
มันจะขึ้นนะนี่
ลากมาข้างหน้า ก็เปลี่ยนมาลูก
ไปไหมไปข้างหน้าไป นี่มีที่
แต่ละแต่ละหน้าหน้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าแต่คนล้มไม่เฉย
ลากหน้าไม่ได้หรอก
เสียงเสียงล้มมาหน้าไป
แต่แต่แต่ตัวล่างฝั่งนี้
โอ้นี่ วันล่างมีเลย
เราอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่ากลัวไฟเขาแตกเยอะดี
ลากหน้าไม่ได้หรอกเละเลยแหละ
เราต้องถอดไฟออก
ใช่
สามดวงอ่ะ
ก็ต้องเสี่ยงละ มันพับไม่ได้เหรอ
พับได้พับได้
มันพับได้
บอสบอสบอส
ทำไมไม่
ถ้าลากหน้า
อันนี้พับไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พับได้ไหม
จะให้จะให้แกเอา
เอาไงล่างอยู่
เอาสิล้อล่างก่อนเออ
มาที่ล้อมาลากดิแล้ว
เหมือนเหมือนมันจะขึ้นน้ำเวียแต่มัน
ล้อล่างก่อน มันจะขึ้นอะไรไม่ได้ไง
กำลังมันไม่ถึง เออ
ขึ้นอะไรเมื่อกี้เหมือนมันไปแล้วอ่ะแต่มัน
ก็ทางตัวเวงแต่
อย่างนี้เราจะโลมอยใหม่
เดี๋ยวถ้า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 โซ่ยาวถึงมันเรียนกันข้างไง
ลองไหมครับ
อาใส่เกียร์ช่วยด้วยเอา
ยัดได้เอายาว
เออได้ได้
ตีล้อตีล้อเลยเฮ้ย
เร็ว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 
เอา เอา โอ้ยไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่เอาคันนี้ไปอยู่ข้างหน้าของบ้านเราเป็นรถนะ
ถ้าเอาสองคันนี้ด้วย
มันไม่มีอะไร
ขาดขาด
ขาดแล้ว
สิบล้อขาดแล้วไม่ใช่โซ่
เอารอสิบล้อดีกว่า